สวัสดีค่ะ พัดนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Nissan Alist สาขารัตนาธิเบศร์ค่ะ วันนี้นะคะพัดมานำเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ New Nissan Almera ค่ะ ลูกค้าสามารถออกรถในราคาเพียง 9,999 บาทเท่านั้นค่ะ แถมฟรีชุดแต่ง IGNITE Package นะคะ พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรีนาน 1 ปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชุดแต่ง IGNITE Package ของเรามีอะไรบ้างค่ะ เพิ่มลุคสปอร์ตในแบบของคุณด้วยอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมด 4 รายการ ชุดสเกิร์ตหน้า ชุดสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง ชุดสเกิร์ตรอบคัน ตกแต่งด้วยสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำเงาพรีเมียม เสริมด้วยสปอยเลอร์หลังสีดำเงาพรีเมียม ทรง ducktail สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นนี้เรามีลดจำนวนจำกัดนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ Nissan Alist ทุกสาขานะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ